สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องเรียกว่าเตรียมรับมือในส่วนของอากาศนะครับหนาวที่สุดของปีน่าจะเริ่มขึ้นแล้วในช่วงวันสองวันข้างหน้านี้นะครับ ก็หลังจากที่เรารอในส่วนของอากาศหนาวมานาน น่าจะได้สัมผัสอากาศหนาวกันจริงๆก็ในช่วงวันสองวันที่จะมาถึงนี้นะครับเตรียมรับมืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคเหนือถ้าดูจากลักษณะลมตรงนี้นะครับจะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมหนาวนะครับที่พัดปกคลุมตอนนี้เริ่มที่จะมี กำลังค่อนข้างจะแรงขึ้นนะครับนี่นะครับจะเห็นชัดเจนเลยว่าอากาศหนาวชุดใหญ่สุดของปีนะครับแผ่ลงมานะครับกำลังค่อยแผ่ลงมาจากทางด้าน โซนทางด้านตอนบนของประเทศขึ้นไปนะครับทางด้านประเทศจีนนะครับเหนือประเทศลาวเหนือเวียดนามขึ้นไปตอนนี้ค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เป็นต้นไป เตรียมรับในส่วนของ อุณหภูมิหนาวที่สุดในรอบปีนะครับเริ่มมาแล้วโดยเฉพาะช่วงดึกๆนี้นะครับถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นอุณหภูมิต่ำสุดเริ่มมาให้เห็นแล้วนะครับในช่วง ปีนี้ โซนอีสานนะครับ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ15องศาเซลเซียสนะครับ อำเภอเมืองเลยนี่17องศาเซลเซียส เชียงคาน17นะครับ น้ำโสมนายูงอุดร17องศาหนองบัวลำพู17องศาเซลเซียส อุดรธานี18องศานะครับ บึงกาฬ18องศาเซลเซียสสกลนคร18องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ขอนแก่น19องศาชุมแพขอนแก่นได้18องศานะครับกาฬสินธุ์19องศา ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหาร20องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ21องศาเซลเซียสนะครับด้านล่าง อีสานตอนล่างก็จะต่ำอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ อุ้มผางจังหวัดตาก18องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อมก๋อยเชียงใหม่17องศาเซลเซียสขุนยวม18องศานะแม่ฮ่องสอนนะครับเมืองแม่ฮ่องสอน19องศาเซลเซียส เชียงดาวชัยปราการ17-18องศาเซลเซียสนะครับ แม่แจ่ม17องศาอำเภอปาย16องศาเซลเซียสนะครับอำเภอพานเชียงราย19องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็พะเยา20องศาน่าน18องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ 19 องศา นครไทย 20 องศาเซลเซียส ภูเรือจังหวัดเลย 15 องศา อำเภอเมืองเลย 17 องศาเซลเซียสนะครับ หนองบัวลำพูก็ 17 องศา นี่คืออุณหภูมิในช่วง เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมินี้ลดลงต่ำเลยนะครับ ลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ในขณะที่โซนทางด้านตอนใต้ของประเทศก็คือภาคใต้ยังคงต้องรับมือในส่วนของฝนตกหนักนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ระวังน้ำท่วมนะครับ ตอนบนอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนตอนใต้ฝนตกหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิชล ท่าศาลา เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ชะอวด ระโนด พัทลุง บางแก้ว ควนเนียงนะครับ หาดใหญ่สงขลา แล้วก็ ทางด้าน ฝั่งนี้นะครับ บ้านไร่จะนะ เทพา เมืองปัตตานีปนาเละนะครับ แล้วก็รามันลือเสาะเมืองนาราธิวาส แล้วก็ศรีสาครทานโตยะหาเบตงนะครับ นาทวี จะนะนะครับ หาดใหญ่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักควนโดนนะครับ แล้วก็ทางด้านบางแก้ว พัทลุงควนกวนขนุนนะครับ ชะอวด ตรัง สตูล ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ เมืองนครศรีธรรมราช ลานสกาพรมโลก ท่าศาลา โซนนี้เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับ ตรงนี้ เมืองประจวบคีรีขันธ์ชุมพรหลังสวนนะครับ นี่คือ ความแปรปรวนของอากาศช่วงนี้นะครับ ตอนบนของประเทศอุณหภูมิ ต่ำลงนะครับ อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ตอนใต้ ฝนถล่มหนักนะครับ แล้วก็วันนี้ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศแจ้งเตือนในส่วนของ ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และอากาศเย็นหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ มีผลกระทบตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงและลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมา ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงนะครับ ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านอ่าวไทยตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างนะครับ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมนะครับ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ2เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรนะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ อันหนึ่งสำหรับประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้งและลมแรงนะครับ ก็ วันนี้นะครับมีผลตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับในส่วนของ อากาศหนาวเย็นแล้วก็ฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะภาคใต้มีในเรื่องของ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่เคลื่อนตัว ผ่านบริเวณภาคใต้นะครับ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนี่คือ โมเดลนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเตรียมรับมือฝนตกหนักแล้วก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ ทางด้านภาคใต้นี่ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแล้วก็แช่นานเลยโดยเฉพาะจังหวัดนี้นะครับตรังพัทลุงชะอวดนครศรีธรรมราชหาดใหญ่ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงานะครับชุมพร ตั้งแต่โซนนี้ลงมา ก็มีโอกาสที่จะเจอฝนชุดใหญ่ต่อเนื่องและก็แช่นาน ในขณะเดียวกันโซนอีสานฝนอุณหภูมิจะลดลงได้อีกนะครับ ลดลงได้อีก 4-6 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดเลย 16 องศาเซลเซียสอุดร 17 นะครับ นครพนม 17 ขอนแก่น 18 องศานะครับนี่คือในช่วงของคืนวันศุกร์นะครับจะเห็นว่าอุณหภูมิต่ำสุดเริ่มเข้ามาครอบคลุมหลายพื้นที่ ขอนแก่น 18 ร้อยเอ็ด 19 กาฬสินธุ์ 18 นะครับภูเรือจังหวัดเลยนี่ 14 องศาเซลเซียสเลยนะครับอำเภอเมืองเลย 16 องศา น้ำสมนายูง 16 องศาเซลเซียสนะครับบึงกาฬ 18 องศาสกลนคร 17 องศาเซลเซียส หนองบัวลำพู 16 องศาเซลเซียสครับอำนาจเจริญยโสธร ร้อยเอ็ด 19 นะครับขอนแก่น 18 ชัยภูมิ 19 นครราชสีมาบุรีรัมย์ 19 องศาเซลเซียสนะครับอุ้มผางจังหวัดตาก 17 องศาเชียงใหม่อมก๋อย 15 องศานะครับแม่ฮ่องสอน 17 18 องศาอำเภอปาย 16 องศาเซลเซียสนะครับ น่านอำเภอปัว 16 องศานะครับแล้วก็บ่อเกลือนี่หนาวสุดนะครับ 13 องศาเซลเซียสทุ่งช้าง 15 องศาเซลเซียสนะครับ ก็เป็นข้อมูลในส่วนของอุณหภูมิหนาวสุดเริ่มที่จะมาแล้วในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้ ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับทำให้เกิด น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก ได้นะครับในช่วงนี้ ถ้าดูจากตรงนี้ภาคใต้ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับถ้าดู วันนี้จนถึงวันที่ 30 นะครับ ถึงวันเสาร์นะครับอุณหภูมิก็จะลดลงในขณะเดียวกัน ในส่วนของภาคใต้ฝนก็จะหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากนะครับ อาจจะทำให้เกิดในส่วนของ น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานได้นะครับเนื่องจากดูลักษณะฝนแล้ว ยังไม่มี แนวโน้มว่าจะหยุดนะครับยังคงมีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะ ทางด้านจังหวัดภาคใต้ตอนล่างลงมานี้นะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ